สวัสดีครับปองนครลำปาง วันนี้ก็จะพาไปเช็คสภาพอากาศวันนี้ กรมอุตุเตือน สี่สิบ จังหวัดโดนเต็มๆ ฝนถล่มต่อเนื่อง ฝนตกร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ กทมก็ไม่รอด ลมกระโชกแรงบางแห่งให้ระวังอันตรายเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ สำหรับวันนี้ก็คือ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าความกดอากาศต่ำต่อเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนั่นเองครับ ลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักบางแห่งที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออกขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองกับลมกระโชกแรงในระยะนี้เอาไว้ด้วยนั่นเองครับ สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ส่วนชาวเรือควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย สำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้ประเทศไทยมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อย เนื่องจากบริเวณดังกล่าวมีฝนตกหลายพื้นที่และการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนั่นเองครับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา ศูนย์จุดหกหก นาฬิกาวันนี้ถึง ศูนย์ หกจุดศูนย์ศูนย์ นของวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ก็คือมาก กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัด น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบเอ็ด องศาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่เช่นเดียวกัน กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศา ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนั่นเองครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สามสิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนั่นเองครับ มาดูกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบแปด องศา ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองครับ นี่ก็คือพยากรณ์อากาศสำหรับประจำวันนี้นั่นเองครับว่ามี สี่สิบ จังหวัดไหนบ้างที่โดนฝนหนักในครั้งนี้ก็คือมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ